สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมธงนะครับก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับท้องฟ้าก็จะมืดเร็วเป็นพิเศษนะครับแล้วก็สว่างช้าด้วยนะครับก็สำหรับไฟเนี่ยก็จะมีความสำคัญมากเรื่องของความปลอดภัยก่อนที่เราจะออกไปปั่นทุกครั้งเนี่ยอย่าลืมที่จะติดไฟทุกครั้งด้วยนะครับก็วันนี้ผมก็จะมา unbox ชุดไฟสั้นๆนะครับในรุ่นนี้นะครับที่ผมเตรียมมาก็คือจะเป็นชุดไฟคู่นะครับที่มีทั้งไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายนะครับก็ชุดนี้จะประกอบด้วยไฟหน้า AMP 400แล้วก็ไฟท้าย ViZ 150 ไฟท้าย ViZ 150 ก็จะเป็นไฟซีรีส์รุ่นใหม่ของ CatEye นะครับที่เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็โอเคเดี๋ยวผมจะเปิดกล่องดูกันเลยนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับสำหรับในกล่องก็ตัวนี้นะครับ AMP 400 แล้วก็ไฟท้าย ViZ 150 นะครับแล้วก็จะมีตัว อันนี้ก็จะเป็นตัวยางรัดของ ViZ 150 นะครับก็คืออันนี้จะเป็นยางรัดรุ่นใหม่ด้วยเดี๋ยวผมค่อยพูดนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวฐานของไฟหน้า AMP 400 นะครับแล้วก็จะมีตัว ที่ชาร์จสาย USB 1 สายนะครับก็คือใช้ด้วยกันทั้งหน้าและหลังเลยนะครับโอเคเรามาเริ่มที่ตัว AMP 400 กันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ AMP 400 สำหรับ AMP 400 ก็จะเป็นไฟหน้าแบบ Headlight แล้วนะครับไม่ใช่เป็นแบบ Safety Light ก็คือเป็นไฟหน้าที่เอาไว้ใช้สำหรับส่องสว่างพื้นถนนนะครับก็คือเอาไว้ส่องให้กับเราเนี่ยแหละครับก็คือเอาไว้ใช้ส่องสว่างถนนนะครับก็สำหรับไฟหน้า AMP 400 เนี่ยก็ตามซีรีส์ของมันเลยนะครับก็คือจะเป็น400 ลูเมนนะครับ400 ลูเมนก็คือจะอยู่ในโหมด High นะครับอันนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดู อันนี้คือโหมด High ของไฟหน้า AMP นะครับ อันนี้ก็จะมีความสว่างที่400 ลูเมนนะครับแล้วก็ กดอีกที่อันนี้จะเป็นโหมด Low นะครับโหมด Low จะอยู่ที่200 ลูเมนนะครับแล้วก็ กดอีกทีนะครับอันนี้ก็จะเป็นโหมด Daytime นะครับโหมด Daytime อันนี้จะ สลับกันระหว่าง400 ลูเมนกับ200 ลูเมนนะครับเอาไว้ใช้เอาไว้เปิดตอนที่เปิดตอนเช้าหรือว่าเปิดตอนกลางวันอะไรแบบนี้นะครับที่ต้องการไฟที่มีความสว่างที่แรงนิดนึงเพราะว่าจะต้องสู้กับแสงแดดด้วยนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็นโหมด Flashing แบบนี้ โหมด Flashing ก็จะ มีความสว่างที่200 ลูเมนอันนี้ก็จะอยู่ได้นานที่สุดเลยนะครับก็จะอยู่ได้ประมาณ60ชั่วโมงนะครับในโหมดนี้ ก็สำหรับ ฟีเจอร์อีกจุดหนึ่งนะครับของไฟแอมป์ก็คือสมมุติว่าเราเปิดอยู่ที่โหมดอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ไม่ใช่โหมด High นะครับก็คือสมมุติว่าเราเปิดอยู่ที่โหมดแฟลชอย่างนี้นะครับโหมดกระพริบแบบนี้ แล้วเราปั่นในเมืองที่มีไฟค่อนข้าง ที่ไม่ได้มืดมากนะครับแล้วอยู่ๆเราปั่นไปที่มันค่อนข้างมืดไปเลยนะครับเราสามารถเปลี่ยนเป็นไฟโหมด High ได้ทันทีโดยการ double click 2ที อย่างนี้นะครับ ไฟจะเปลี่ยนเป็นโหมด High ให้เลยนะครับ ก็เราไม่ต้องไปนั่งกดไล่ทีละอันให้มันเป็นโหมด High เหมือนเดิมนะครับ ก็คือกด double click 2ทีไฟก็จะเปลี่ยนเป็นโหมด High เลย บางทีเกิดเราขี่อยู่ในทางที่มันไม่ค่อยมืดมากแล้วอยู่มันมืดขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยเราก็เปลี่ยนเป็นโหมด High เลยได้ทันทีเลย ก็ใช้งานได้สะดวกนะครับ แล้วก็ตัว ไฟตัวกดตัวนี้นะครับ ตัวที่มันเป็นยางตัวที่เอาไว้เปิดปิดเนี่ยครับ ตัวนี้ก็จะ สมมุติว่า แบตเตอรี่เหลือ ค่อนข้างน้อยแล้วเนี่ยเขาจะเป็นสีแดงนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าแจ้งเตือนเราว่าแบตเตอรี่เหลือน้อยแล้วนะให้ชาร์จให้กลับไปชาร์จหรืออะไรแบบนี้นะครับ ก็คือให้เรารู้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งของไฟแอมป์ ที่ผมชอบนะครับ ก็คือตัวด้านข้าง ตัวนี้ซ้ายขวาเลย แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือเขาทำมาให้มันสังเกตได้ชัดเจนขึ้นจากด้านข้างนะครับ ก็คือไอ้ด้านหน้าเนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงเลยเราเห็นชัดเจนอยู่แล้ว เพราะว่ามันส่องไปทางด้านหน้านี่แบบรัศมีของแอมป์400นี่รัศมีในประมาณ 10 เมตร คือเห็นชัดมากเลยครับ อันนี้ที่ผมจากที่ผมเคยใช้นะ10 เมตร คือเห็นชัดเลย แล้วก็ด้านข้างเนี่ย ก็คือเห็นได้ชัดเจนเลยจากด้านข้างนะครับ เวลาถ้าเกิดสมมุติว่า คนที่เขาสัญจรมาจากด้านข้าง หรือว่ามาจากมุมที่ค่อนข้างอับหน่อยอย่างเงี้ยมันก็ ช่วยให้เราปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ จากการเห็นจากด้านข้างอันนี้นะครับ แล้วก็สำหรับวัสดุของไฟแอมป์เนี่ย ที่ผมชอบเลยก็คือมันจะใช้วัสดุที่ ค่อนข้างทนทานคือน้ำหนักของเขาเนี่ยไม่ได้แบบหนักมากแล้วก็แบบไม่ได้เบามากนะครับ ก็คือน้ำหนักกลางๆนะครับ ก็รู้สึกได้ถึงความทนทานนะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือตัว Flex Tight ตัวด้านล่างตรงนี้ที่เอาไว้ยึดนะครับ ความรู้สึกเนี่ยก็คือรู้สึกว่ามันค่อนข้างแข็งแรงเลย ก็คือแบบเวลาเราใส่เข้าไปนะครับ มันค่อนข้างแบบ เสียงคลิกมันค่อนข้างหนักแน่นมากแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่ามันแข็งแรงอะ โอเค มันไม่หลุดง่ายๆครับ แล้วก็ตัวแท่นยึดตัวนี้ครับ ตัว Flex Tight เนี่ยก็ยึดกับพวกแฮนด์ที่มันค่อนข้างแบนหน่อยนึงได้นะครับ ก็คือรัศมีของตัวเข็มขัดของมันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 22 ถึง 35 มิลลิเมตรนะครับสำหรับตัวแฮนด์นะครับ ก็เอาไว้รัดกับพวกแฮนด์กลม หรือว่าจะเป็นแฮนด์ที่แบบทรง ergo หน่อยที่มันเป็นแบนๆนิดนึงก็รัดได้นะครับ อันนี้ก็จะ มีประมาณนี้นะครับสำหรับไฟแอมป์ไฟหน้าแอมป์400นะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวไฟท้ายViZ 150 ตัวไฟ ViZ 150 อันนี้ก็จะเป็นไฟท้ายรุ่น เรียกว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นของซีรีส์ ViZ ก็ได้นะครับ เพราะว่า ViZ เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 รุ่นก็จะมีทั้งหมดก็จะมีตั้งแต่ 150 มี 300 แล้วก็ 450 นะครับ แต่ว่าตัวแพ็กเกจคู่แบบนี้ก็คือเขาจะใส่มา ตัวแอมป์400 แล้วก็ไฟ ViZ 150 ก็คือจะเป็นเหมือนกับว่าไฟรุ่นเริ่มต้นของซีรีส์นั้นๆเนี่ยเอามารวมกัน ก็คือเป็นชุดที่ค่อนข้างคุ้มค่าเลย เพราะว่า เราไม่ต้องการบางทีเราก็ไม่ได้ต้องการไฟที่มันแรงมาก หรือว่าอาจจะแบบมีราคาที่สูงอะไรแบบนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นเหมือนกับว่ารุ่นเริ่มทั้งคู่นะครับสำหรับไฟตัวไฟท้าย ViZ เนี่ยก็ ViZ 150 ก็จะเป็นรุ่นที่เพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองหรือว่าการไปปั่นสนามฟ้ากับเพื่อนๆตอนเย็นอะไรแบบนี้นะครับก็มีความสว่างที่เพียงพอแล้ว แล้วก็ขนาดของมันค่อนข้างกระทัดรัดด้วย แล้วก็เบาด้วยนะครับ คือมันตัวไม่ใหญ่อะมันก็ดูสวยสวยด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวโหมดไฟของมันเนี่ยก็จะประกอบด้วย 4 โหมดนะครับ อันนี้เริ่มจากโหมด High ก็หรือว่าโหมดค้างแล้วกันโหมด constant นะครับ ก็คืออันเนี้ยจะมีความสว่างที่ 20 ลูเมนนะครับ ก็จะอยู่ได้ประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อีกที่อันนี้จะเป็นโหมดแฟลช โหมดแฟลชก็จะความสว่างของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 15 ลูเมน อันนี้จะใช้ได้นานเลย เพราะว่ามันไม่ได้กินไฟนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ได้ประมาณ 70 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็โหมด group light อันนี้ผมชอบโหมดนี้มาก เพราะว่า อย่างตอนที่ไปปั่นสนามฟ้ากับเพื่อนๆ แล้วมีคนข้างหน้าเนี่ยเขาเปิดโหมด group light เนี่ยก็ทำให้เราแบบมันไม่แยงตาแล้วมันทำให้แบบมันแสงมันนวลๆแล้ว มันทำให้เราปั่นได้แบบสบายขึ้นอ่ะ ตัวโหมดนี้นะครับ ตัวโหมด group light อันนี้ชื่อโหมด group light เลย ก็ทำมาเพื่อการปั่นแบบเป็นกลุ่มนะครับ ไม่ให้คนข้างหลังเขาแบบเสียสมาธิด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ตัวโหมดนี้ก็จะมีความสว่างที่ 50 ลูเมนนะครับ ก็จะใช้งานได้ประมาณ 11 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งโหมดนี้ก็จะมีความแบบ แรงนิดนึง ก็คือจะเป็นโหมด daytime hyper flash นะครับ ก็คือโหมดนี้ก็คือเขา ที่เขาต้องทำมาแรงนิดนึงเนี่ย ก็เพื่อเอาไว้สู้กับพวกแสงในตอนเช้า หรือว่าแสงแดดต่างๆนะครับ ก็เขาก็เลยจำเป็นต้องแรงนิดนึงโหมดนี้ จะ มีความสว่างที่ 150 ลูเมนเลยก็คือสูงสุดเลยนะครับ เรามาดูตัว ยางรัดของ ViZ นะครับสำหรับยางรัดของ ViZ เนี่ยก็เป็นยางรัดรุ่นใหม่เลยนะครับ มีชื่อรุ่นว่า SP15 นะครับ ก็คือจะเป็นยางรัดที่ค่อนข้างใหญ่ จะดูว่าจากเดิมเนี่ยที่รุ่นก่อนหน้าของ CatEye ก็จะเป็นยาง แบบเส้นเดียวบ้าง หรือว่าเป็นแบบเข็มขัดบ้างนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นยางที่ค่อนข้างหนาก็คือค่อนข้างแข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะรัดกับพวกหลักอาน aero ได้นะครับ ก็คือเส้นรอบวงของตัวหลักอานเนี่ยก็จะ สูงสุดที่ 130มิลลิเมตรนะครับ ก็ทำให้การรัดพวกหลักอานกลมหรือว่าหลักอาน aero เนี่ยทำได้ง่ายเลยนะครับ ก็คือรัดเอาไว้รัดกับพวก หลักอานได้หลากหลายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักเบาด้วยนะครับสำหรับไฟ ViZ 150 นะครับ โอเคครับ เดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูการใช้งานของมันกันครับว่าในตอนกลางคืนเนี่ยมันมีการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับตัว AMP 400 แล้วก็ตัวไฟท้าย ViZ 150 นะครับ ไปดูกันเลยครับ โอเคครับมาดูวิธีการติดตั้งไฟ ViZ 150 กันนะครับก็สำหรับไฟ ViZ ก็จะมีฐานที่เป็นยางแบบนี้นะครับแล้วก็สายรัดยางค่อนข้างใหญ่เลยนะครับเอาไว้สำหรับรัดพวกหลักอาน aero ก็ได้นะครับแต่ว่าของผมเป็นหลักอานกลมก็ยิ่งง่ายเลยก็แค่เกี่ยวเข้าไปแบบนี้ ปึ๊บ นะครับแล้วก็ติดเข้าไป แค่นี้เสร็จแล้ว แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะให้มันเป็นแนวนอนก็ได้นะครับก็แค่ ถอดตรงนี้ออกมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนปุ๊บดึงออกมาแล้วก็เปลี่ยนเป็นแนวนอน ติดเพิ่มเข้าไปปุ๊บ แค่นี้เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับการติดตั้งไฟ CatEye Amp 400 นะครับก็จะเป็นแบบ Flex Type นะครับคือเป็นลักษณะที่เป็นเข็มขัดแบบนี้นะครับก็ติดตั้งง่ายๆนะครับแค่เอาเข็มขัดเราไป รัดไว้กับแฮนด์เรานะครับ ปึ๊บ แล้วก็เอาตัวหมุนหมุนเข้าไปนะครับ เรียบร้อยแค่นี้นะครับแล้วก็สำหรับใครที่ อยากจะถอดไฟออกไปชาร์จไม่จำเป็นต้องถอดเข็มขัดนะครับแค่กดตัวด้านล่างนะครับ กดปุ๊บแล้วก็ดึงออกมาได้เลย โอเคครับอันนี้ก็จะมาดูโหมดไฟของตัว AMP 400 กันนะครับอันนี้ที่ผมเปิดอยู่เป็นโหมด High นะครับก็จะเห็นกันว่าส่องได้ในรัศมีที่เรียกว่าเกิน 10 เมตรนะครับเห็นชัดเจนมากทั้งด้านหน้าแล้วก็ตัวด้านข้างนะครับแล้วก็อันนี้กดไปทีนึงอันนี้จะเป็นโหมด low นะครับโหมด low ก็จะอยู่ที่200 ลูเมนนะครับ ตัวนี้ก็จะลดลงมา โหมดหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นโหมด daytime นะครับก็คือเอาไว้เปิดตอนเช้าหรือว่าตอนกลางวันอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็นโหมดกระพริบอันนี้ก็คือจะ ประหยัดแบตที่สุดนะครับก็จะมีทั้งหมด4โหมดนะครับ โอเคครับสำหรับโหมดของไฟ ViZ 150 ก็จะมี4โหมดเช่นเดียวกันนะครับก็เริ่มจากโหมดแรกก็คือจะเป็นโหมดค้างแบบนี้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นโหมด flashing นะครับโหมดกระพริบนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นโหมด group line นะครับสำหรับเวลาการปั่นเป็นกลุ่มนะครับทำให้คนข้างหลังเนี่ย เขามีเหมือนกับว่าไม่แยงตาเขามากเกินไปนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือจะเป็นโหมด daytime นะครับเอาไว้เปิดตอนกลางวันตอนเช้าอะไรแบบนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด4โหมดครับ ก็สำหรับประสบการณ์การใช้งานจริงของผมนะครับก็อย่างตัว AMP 400 เนี่ยผมก็จะเอาไว้ใช้ตอนที่ไปปั่น เสือหมอบกับเพื่อนๆที่สนามฟ้าตอนเย็นนะครับแล้ว ก็ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว AMP 800 กับ ViZ 300 นะครับคือคู่นี้ผมเอาไปใช้ตอนปั่น MTB ตอนเข้าป่ากับเพื่อนในตอนเรียกง่ายว่าตอนกลางคืนเลยก็ว่าได้นะครับก็อย่างตัวนี้ที่ผมใช้เนี่ยคือผมชอบมากเพราะ ว่าผมต้องการไฟที่มันค่อนข้างแรงนิดนึงในการที่จะแบบเอาไปเข้าป่ากับเพื่อนในตอนกลางคืนนะครับก็อย่างตัว AMP 800 เนี่ยเวลาเราอยู่ในป่าเนี่ยเราอยู่ในคันหน้าสมมุติว่าเราอยู่คันหน้าสุดเนี่ย มันเห็นชัดในระดับ รัศมี100 เมตรคือส่องไกลมากแล้วก็แบบเห็นชัดเจนมากทั้ง ทั้งด้านข้างด้วยคือแสงไฟของเขาค่อนข้างกว้างนะครับ กว้างไปทางด้านข้างแล้วก็ด้านตรงนะครับ ก็ตัวนี้ที่ผมใช้จริงเลยนะครับ เป็นตัวที่ผมใช้กับรถ MTB นะครับ แล้วก็ส่วนไฟที่ผมใช้คู่กันก็คือจะเป็นตัวนี้ ViZ 300นะครับ ก็ตัวนี้ก็สำหรับการขี่ในป่าเนี่ยก็สำหรับ ViZ 300ก็มันคือไฟมันสว่างอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับการขี่ในป่าคือในป่ามันมืดอยู่แล้ว จริง ๆ แล้ว ViZ 150ก็เพียงพอนะครับ แต่ว่าตัว 300 มันก็จะมีแสงไฟที่ค่อนข้างส่องได้ไกลกว่า คือสังเกตเห็นได้จากระดับแบบ 50 เมตรขึ้นไปคือเห็นแสงไฟของเราแล้วนะครับ ก็อันนี้เป็นสิ่งที่ ผมชอบนะครับทั้งคู่เลยทั้งไฟแอมป์แล้วก็ตัวไฟ ViZ นะครับโอเคครับสำหรับชุดไฟหน้า ที่เป็นชุดแอมป์400 แล้วก็ ViZ 150 ตัวนี้นะครับ ก็สินค้าก็มีพร้อมจำหน่ายแล้วนะครับ ในราคา 1,450 บาทนะครับ ลูกค้าท่านไหน สนใจในสินค้า CatEye ก็สามารถเข้าไปติดต่อร้านค้าตัวแทนจำหน่ายของ HAH HONG ได้ที่ www.hahhong.com/dealer นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือตัวแอมป์800 แล้วก็ตัว ViZ 300 ตัวนี้นะครับ ใครอยากอ่านรีวิวเพิ่มเติมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะเป็นลิงก์หรือว่าเป็นโพสต์เอาไว้ให้ในส่วนของ ใต้คลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในสินค้าใหม่ๆของเราในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ